ขอเช็คสัญญาณก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าสัญญาณที่ แพร่ออกไปนั้นเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะเย็นก่อน สวัสดีนักเรียน ที่เรียนในรายวิชาความปลอดภัยบนเครือข่ายนะครับ ห้องทศ32 หรือ IT 32 นะครับ วันนี้เรามีเรียนด้วยกันตามตารางปกติในเวลา 16 นาฬิกานะครับ ก็เลยทำในส่วนของสื่อการเรียนการสอน มาจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ให้กับนักเรียนในช่วงเวลานี้นะครับ มาช้าหน่อยแต่ก็ยังมานะครับ การจัดการเรียนการสอนของครูนะครับ ใช้หลักการ Flip Classroom นะครับ ห้องเรียนกลับด้าน บริหารจัดการห้องเรียนผ่านระบบ Google Classroom นะครับ บทเรียนงานต่างๆจะอยู่ภายในนั้น การตรวจงานการให้คะแนน การส่งงานก็จะผ่าน Google Classroom ส่วน สื่อการเรียนการสอนที่ครูทำขึ้นมานั้น ก็จะนำไปไว้ที่ ช่อง YouTube นะครับ ที่ครูสร้างขึ้นมา นักเรียนก็ไปเรียนรู้ตามที่ครูมอบหมาย หรือสั่งให้ไป ศึกษาค้นคว้าต่างๆนะครับ นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าตามที่ครูสั่ง ซึ่งตอนนี้อยู่นอกสถานที่อยู่นอกห้องเรียน พอเรียนเสร็จก็มาทำแบบฝึกหัด หลังจากที่เข้าสู่ภาวะปกติ เราก็กลับมาเรียนในลักษณะออนไซต์ก็คือในห้องเรียนเหมือนเดิม นักเรียนเรียนรู้ในสิ่งที่ครูสั่งไปแล้วไม่เข้าใจก็มาถาม ในห้องเรียนได้นะครับ นี่คือลักษณะของห้องเรียนกลับด้าน และก็ให้โอกาสนักเรียนทุกคนนะครับได้ ใช้หลักการเรียนแบบ Flip Class การเรียนแบบอิสระนะครับ ว่างตอนไหน พร้อมตอนไหนก็เข้ามาเรียน แต่ว่าต้องทำแบบฝึกหัดส่งครูนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนตามที่เคยปฏิบัติกันมาทั้ง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ยินดีต้อนรับ นักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามา แล้วก็ที่เข้ามาทาง มาดูย้อนหลังนะครับ หลังจากที่ stream ตัวนี้จบไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้สิ่งที่ครูจะสอนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ IP address เป็นเรื่องเกี่ยวกับ IP address นะครับ ซึ่งมันเป็นหมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ สัปดาห์ก่อนเป็นเรื่องของคำสั่งต่างๆที่ใช้นะครับ วันนี้ก็จะมาเน้นเรื่องของ IP address ในบางส่วนแต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะมันมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องเรียนต่อ งั้นเราก็มาดูกันก่อนนะครับ เรื่องที่เราเรียนคือ IP address หมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยจะมีคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบด้วย ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไง นะครับ สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันก็คือ Internet Protocol Version 4 Internet Protocol Version 6 หรือ IPv4 หรือ IPv6 นั่นก็คือในส่วนของ IP address เวอร์ชัน4 และเวอร์ชัน6 นะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้คำสั่งที่ใช้ตรวจสอบหมายเลข IP ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่คือ 3 เรื่องหลักๆ ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ไปเลยนะครับ เริ่มกันที่ IP address เวอร์ชัน4 นะครับ หรือ Internet Protocol Version 4 IPv4 นั่นเองนะครับ ลักษณะของมันนะครับที่จะเอามาจำแนกบอกเป็นข้อมูล ที่น่าจะต้องจดจำเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ ก็จะมีส่วนแรกเลยครับ ก็คือในส่วนของ อะไรครับ ของลักษณะของความยาวนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอใช้เครื่องมือเสริมนิดหนึ่งนะครับ พร้อมแล้วนะครับ มาต่อครับนะครับ ในเรื่องแรกนะครับก็คือ IPv4 นะครับ หรือ IP address version 4 นะครับ เราจะเรียกย่อว่า IPv4 หรือ IP address version 4 ก็ได้นะครับ ตัวแรกที่จะเป็นข้อมูลจำแนกก็คือขนาดความยาวนะครับ IPv4 นั้นมีขนาดความยาว 32 บิต นะครับ ก็คือหมายเลข 1 กับ 0 อย่างใดอย่างหนึ่ง มีขนาดรวมกัน 32 จำนวนนะครับ แล้วก็จัดออกเป็นทั้งหมด 4 ชุด กลายเป็นขนาดข้อมูลในหน่วยความจำก็คือ 4 ไบต์ นะครับ ขนาดความยาว 32 บิต มีขนาดในหน่วยความจำก็คือ 4 ไบต์นะครับ เป็น หมายเลข IP เวอร์ชัน4 ที่รองรับ หรือมีในส่วนของหมายเลข IP บริการให้กับ เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งโลกได้ใช้งานประมาณ 4,000 หมายเลข IP ด้วยกันนะครับ 4,000 ล้านหมายเลข IP นะครับ พูดผิดเมื่อกี้ลืมคำว่าล้าน 4,000 ล้าน IP ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์รวมทั้งพวก อุปกรณ์ IoT สมาร์ทโฟนต่างๆ รองรับ 4,000 ล้าน IP นะครับ แต่ปัจจุบันนั้น IPv4 นั้นไม่เพียงพอต่อการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สื่อสารกันระบบเครือข่ายได้แล้วนะครับ ฉะนั้นมันจะมีพัฒนาการของ IPv6 ขึ้นมา จำไว้ว่า หมายเลข IPv4 หรือ IPv4 นั้นรองรับประมาณ 4,000 ล้านหมายเลข IP ด้วยกันนะครับ รูปแบบของเลข IPv4 นะครับหรือ IPv4 นั้นจะเป็นแบบเลขฐาน 10 นะครับ เลขฐาน 10 แล้วก็จะมีตัวจุดมาคั่นนะครับ เรียกว่า dot decimal notation นี่คือรูปแบบของมัน โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ชุดนะครับ หมายเลข IP เวอร์ชัน4 จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ชุด คั่นด้วยจุดนะครับ คั่นด้วยจุดนะครับ ก็คือ dot นั่นเอง ดังตัวอย่างข้างล่างนี้ครับ นี่ครับ ในกรอบนี้ มีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ เดี๋ยวผมทำไฮไลท์ให้ดูนะครับ ชุดแรกคั่นด้วย dot ครับ เป็น 192 ชุดที่ 2 จะเป็น 168 ชุดที่ 3 จะเป็น 10 และชุดสุดท้ายจะเป็น 224 นะครับ ฉะนั้น หมายเลข IPv4 จะมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ 1 2 3 4 นั่นเอง แต่ละชุดก็จะมีขนาด 8 บิต แต่ละชุดถ้าเป็นในหน่วยความจำก็จะมีขนาด 1 ไบต์นะครับ ฉะนั้นรวมกันเป็น 4 ไบต์ นั้นวิธีการจำหมายเลข IPv4 ที่จริงไม่ต้องจำก็ได้ครับ มันเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเยอะพอสมควร ข้อมูลที่ผมให้ไปนี้นะครับ เนี่ยคือชัดเจนที่สุด ขนาดความยาว 32 บิต รองรับประมาณ 4,000 ล้าน หมายเลข IP เป็นรูปแบบของเลขฐาน 10 นะครับ แบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ชุด 4 ชุด คั่นด้วยจุด จุดมี 3 จุด ตัวเลขมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ นี่คือลักษณะของ IPv4 ที่ สรุปมาให้ น่าจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจอ่านเองอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เรื่องของ IPv4 น่าจะได้ข้อมูล ถูกอกถูกใจพอสมควรนะครับ มาต่อที่ IP เท่าไหร่ครับ มาต่อที่ IP เวอร์ชัน6นะครับนี่ IP เวอร์ชัน6 Internet Protocol version 6 หรือ IPv6 หรือ IPv6 นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีความแตกต่างกับ IPv4 ก็คือขนาดครับดูที่ขนาดความยาวของ หมายเลข IP นะครับ มีทั้งหมด 128 บิต นั่นหมายความว่ามันจะมีเลข 0 หรือเลข 1 ทั้งหมด 128 ตัว IPv6 มี 128 บิต ถ้านับเป็นขนาดนะครับ ก็จะเป็นขนาด 16 ไบต์ในหน่วยความจำโอ้ IPv4 มี 32 บิต อันนี้เพิ่มมาอีกไม่รู้กี่เท่าตัวนะครับ รองรับจำนวนหมายเลข IP ทั้งหมด เยอะมากครับ อันนี้ผมประมาณการให้ตามตัวเลขที่ไปศึกษาค้นคว้ามาครับ ประมาณ 340 ล้าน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 หมายเลข IP ครับ โอ้โห 4,000 ล้านเรายังใช้คิดว่าใช้เกือบไม่หมดนะครับ อันนี้ 340 กว่าล้าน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  ไม่รู้ใช้อีกประมาณกี่พันปีถึงจะ หมดหมายเลข IP เวอร์ชัน6 นะครับ ฉะนั้นเป้าหมายของการพัฒนา IP เวอร์ชัน6 ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อต้องการที่จะให้ มีหมายเลข IP ในระบบอินเทอร์เน็ตของคนทั้งโลกเพียงพอต่อการใช้งานในอนาคต ผมคิดว่ามันเหลือแน่นอนครับ โอ้เยอะมากนะครับ ฉะนั้น IPv6 จะมาแทน IPv4 แล้วก็ใช้ด้วยกันอยู่ในขณะนี้นะครับ รูปแบบ ของ IPv6 จะเป็นเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 16 นะครับ Hexadecimal Notation โดย มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชุดคั่นด้วยโคลอนนะครับ คั่นด้วยโคลอน ดูตามตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างข้างล่างนี้ นี่คือตัวอย่างหมายเลข IPv6 แบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชุด คั่นด้วยโคลอน แสดงว่าจะมีโคลอนทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 โคลอน แล้วก็มีตัวเลข 8 ชุด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชุดที่ 1 ครับ นี่ ชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่ 5 ชุดที่ 6 ชุดที่ 7 ชุดที่ 8 ทั้ง 8 ชุดนี้จะเป็นชุดตัวเลขในระบบเลขฐาน 16 ซึ่งเลขฐาน 16 นะครับ ถ้าใครเรียนมาเนี่ย มันจะดึงในส่วนของตัวเลขที่เป็นเลขแทนด้วย 10 ก็คือ A B C D E F เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นมันจะดูยุ่งยากซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ เลขฐาน 16 แต่เป้าหมายของมันก็คือรองรับการใช้งานได้ในอนาคตอย่างเหลือเฟือนะครับ โอเคไหมครับ ทวนกันใหม่รอบหนึ่ง ขนาดความยาวของ IPv6 128 บิต ในหน่วยความจำประมาณ 16 ไบต์ รองรับ 340 ล้าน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 หมายเลข IP เป็นรูปแบบเลขฐาน 16 Hexadecimal Notation แบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชุด ในแต่ละหมายเลขนะครับ มันอาจจะเขียนไม่ครบชุดก็ได้ มันอาจจะเขียนแค่ 5-6 ชุด แต่ว่ารูปแบบก็คือต้องมีโคลอนอยู่ทั้งหมด 7 จุดด้วยกัน 7 จุด แล้วก็ตัวเลข ถึงจะไม่ได้เขียนก็นับนะครับ มันจะเป็นลักษณะของช่องว่างนั่นเอง ก็คือเป็น0นั้นเราจำมี 8 ชุดนะครับ คั่นด้วยโคลอน เอาละครับ กลับมาดู IPv4 ใหม่ IPv4 32 บิต เป็นตัวเลข 4 ชุด กั้นด้วยจุด นี่คือ IPv6 มีทั้งหมด 128 บิต แบ่งเป็น 8 ชุด จุด ปกติเราจะคุ้นเคยกับหมายเลข IP V4 นะครับ 4 ชุดนี่จำง่าย 192.168.10.224 นี่จำง่าย แต่ถ้าเป็น IPv6 จำยากมาก แต่ประโยชน์ของมันมันมาถูกใช้ในอนาคตนะครับ โอเคครับ นี่คือข้อมูลของหมายเลข IP แต่ละตัวนะครับ ทุกวันนี้มีการนำมาใช้แล้วนะครับ IPv6 เดี๋ยวเรามาค้นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องต่อไปคำสั่งที่นำมาใช้ในการตรวจสอบหมายเลข IP ในเครื่องของเรานะครับ เคยสอนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ไปดูตามคลิปนั้นก็ได้ เรื่องนั้นในเนื้อหานี้ผมก็จะสอนแบบคร่าวๆนะครับ IP config นะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข IP ของเครื่องของเรา ที่เรานั่งใช้งานอยู่ในขณะนี้ เป็นคำสั่งเดียวๆนะครับ สามารถพิมพ์เลยโดยที่ไม่ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆ เราเปิดโปรแกรมที่จะใช้ในการตรวจสอบ หรือการพิมพ์คำสั่งตัวนี้ลงไปก็พิมพ์คำสั่งปั๊บ enter จบเลยนะครับ ฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข IP ในเครื่องของเราคือ ipconfig รูปแบบคำสั่งพิมพ์คำว่า ipconfig ให้ถูกก็จบนะครับ ถ้าเป็นในระบบ Linux หรือ Unix พวกนี้ก็จะขึ้นต้นเป็น ifconfig นะครับ ถ้าเคยเรียนเรื่องนี้มานะครับ จบนะครับ ใช้งานง่ายๆ ตัวอย่างการใช้งานครับ นี่นะครับตัวอย่าง เราก็เปิดโปรแกรมที่ใช้สำหรับการ คีย์คำสั่งตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งมันเป็นโปรแกรม CMD หรือ Command Prompt นั่นเอง แล้วมันจะขึ้น cursor ให้กรอกหมาย คำสั่งนะครับ เราก็พิมพ์หมายเลข พิมพ์ในส่วนของ IP config ลงไป มันก็จะได้รายละเอียดมานะครับ ซึ่งมันจะแสดงหมายเลข IP ทั้งหมด อยู่ 2 ตัวด้วยกันที่เรา ต้องการก็คือหมายเลข IPv6 นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เป็นหมายเลข IPv4 ครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ เป็นเลข 4 ชุดนะครับ เห็นนะครับ ชัดเจนนะ สุดยอดนะครับ นี่คือลักษณะของการตรวจสอบหมายเลข IP ในเครื่องของตัวเองครับ โอเคครับ จบบทเรียนแล้วครับ สิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้ หมายเลข IP address หมายเลขประจำเครื่อง IPv4 IPv6 ข้อมูลทุกอย่างพูดไปหมดแล้วนะครับ น่าจะเข้าใจง่ายที่สุด มาดูเรื่องนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการเปิด โปรแกรมที่ใช้ในการตรวจสอบคำสั่ง โปรแกรมที่ใช้ในการตรวจสอบหมายเลข IP นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม Command Prompt เราก็พิมพ์คำสั่งลงไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาปฏิบัตินะครับ วิธีการเปิดก็กดปุ่ม ที่คีย์บอร์ดที่ Windows R แล้วก็พิมพ์ CMD กดโอเค แล้วก็ มันจะโผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมาเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ นี่คือโปรแกรมที่ใช้ในการคีย์คำสั่ง ipconfig นั่นเอง จบบทเรียนแล้วครับ นักเรียนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ครูยังไม่ได้ส่งแบบฝึกหัดให้ใน Google Classroom นะครับ ก็อย่าเพิ่งทำนะครับ แต่ว่าก็ลองกลับมาดูบทเรียนซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะยังไงครูถามแน่นอนสิ่งที่ครูสอนไป เอาละครับ ต่อไปจะเป็นช่วงของการ ปฏิบัตินะครับ ซึ่งการปฏิบัตินั้น ครูก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ขอเวลาสลับหน้าจอสักครู่หนึ่งนะครับ ขอเวลาสลับหน้าจอสักครู่หนึ่ง โอเคครับ พร้อมที่จะปฏิบัติแล้วครับ ไม่ทราบว่าพวกเราพร้อมหรือเปล่านะครับ คำสั่งที่ใช้ในการพิมพ์ตรวจสอบหมายเลข IP คือ ipconfig นะครับ นี่เราจะใช้คำสั่งนี้ โปรแกรมที่เราจะใช้ในการตรวจสอบก็คือ cmd หรือเรียกว่า command prompt นั่นเองนะครับ พร้อมแล้วนะครับ วิธีการเปิดง่ายนิดเดียวทำยังไงครับ กดที่ปุ่มคีย์บอร์ดก็คือปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ นี่ กดที่คีย์บอร์ด ปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R นะครับ ปุ่ม Windows กับปุ่มตัว R แล้วพิมพ์คำสั่งอะไรครับ พิมพ์คำสั่งที่มีชื่อว่า cmd นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดปุ่ม โอเคครับ ผมกดนะครับ พอกดโอเคปั๊บมันก็จะโผล่หน้าต่างของโปรแกรม CMD ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขอย่อก่อนนิดหนึ่งนะครับผมขอย่อให้มันเล็กๆนิดหนึ่ง เพราะผมอยากจะซูมให้เราดูเวลาที่ผมคีย์คำสั่งลงไปนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ นี่คือโปรแกรม Command Prompt หรือ CMD นะครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำอะไรครับพิมพ์คำสั่งก็คือพิมพ์คำว่า ipconfig แบบนี้ลงไปแล้วก็กด enter เลยครับทุกอย่างก็จะจบ เปิดโปรแกรม Command Prompt ขึ้นมา พิมพ์คำสั่ง ipconfig กด enter แล้วเราก็จะรู้ว่าเครื่องเรามีหมายเลข IP อะไร ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับฉะนั้นผมกด enter นะครับ กด พอผมกด enter เสร็จครับ สิ่งที่ปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอก็คือ รายการชุดคำสั่ง นะครับ นี่เป็นรายการชุดคำสั่ง รายการผลลัพธ์ของคำสั่งก็จะปรากฏขึ้นมานะครับขออภัยพูดผิด เมื่อเราพิมพ์คำสั่งอะไรครับ ipconfig เสร็จกด enter มันก็จะแสดงรายละเอียดหรือผลลัพธ์ของคำสั่งตัวนี้มานะครับแสดงมาปั๊บฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์หมายเลข IPv6 นะครับที่มีการประสานงานกันทำงานระหว่าง IPv4 นะครับ ส่วน ข้างล่างนี้ก็จะเป็น IP เวอร์ชัน4ครับ เนี่ยตามทฤษฎีหลักเกณฑ์ที่เราวิเคราะห์กันเป๊ะๆเลยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นตัว gateway นะครับ gateway ก็จะใช้หมายเลข IPv4 เหมือนกันเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในส่วนต่อไป นั้นเราได้แล้วนะครับสีเขียวคือ IPv6 ข้างล่างคือ IPv4 เรียบร้อยครับสิ่งที่ผมสอนไปในภาคปฏิบัติและก็ ภาคทฤษฎี รู้หมายเลข IP แล้วก็รู้อะไรครับ วิธีการตรวจสอบหมายเลข IP ในเครื่องตัวเองโดยใช้คำสั่ง ipconfig เรียบร้อยนะครับ ขอกลับไปที่ PowerPoint แป๊บหนึ่งนะครับ จบแล้วครับบทเรียนในวันนี้ IP Address เวอร์ชัน4 เวอร์ชัน6 คำสั่งที่ใช้ในการตรวจสอบคือ ipconfig จบบทเรียนครับ นักเรียนหรือคนที่ไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับ ดูอยู่ตอนนี้ผมก็เชื่อว่า ทุกท่าน ก็จะได้ความรู้ในสิ่งที่ผมสอนนะครับ ความรู้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เนื้อหาอาจจะไม่ละเอียดเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็อยากให้เราได้พื้นฐานตรงนี้ไปก่อน หวังว่าจะเข้าใจและสามารถที่จะตอบคำถามในแบบฝึกหัดของผมได้นะครับ และเราก็สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ ที่เกี่ยวข้องกับระบบเครือข่าย ดูคลิปนี้เสร็จนะครับ stream นี้เสร็จ ถ้าอยากจะแชร์ต่อก็เปิดมาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาแชร์ในส่วนของคลิปตัวนี้ออกไปให้กับคนอื่นๆได้เรียนรู้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น คนในที่ทำงานหรือรุ่นน้อง หรือแชร์ไว้ดูเองก็ได้นะครับ เพราะผมทำออกมาด้วยความตั้งใจ